สี่ pattern นะรูปแบบที่มักจะเกิดซ้ำๆก่อนที่จะเจอกับวิกฤตใหญ่ๆหลายๆครั้งเนี่ยซึ่งเราเห็นหลายๆวิกฤตที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานะครับไล่มาตั้งแต่ฟองสบู่ทิวลิปอันนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้วก็ไล่มาจนถึงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์วิกฤตอะไรหลายๆอย่างเนี่ยโควิดแต่มันจะมีอยู่สี่ pattern นะที่ ผมเนี่ยไปจับมานะครับว่ามันมักจะเกิดขึ้น ก่อนที่ตลาดมันจะล่มหรือก่อนที่ตลาดมันจะพังนะมันจะคล้ายๆกัน คือหนึ่งอันนี้จะคล้ายกับคุณเรเรโอนะครับคือความมั่นใจที่มันเกินความเป็นจริงของนักลงทุนคือนักลงทุนแห่กันเข้าไปซื้อสินทรัพย์เพราะว่ากลัวตกรถนี่แหละนะโดยที่ไม่ได้สนใจมูลค่าที่แท้จริงเลย ไอ้ฟองสบู่ดอกทิวลิปอันนี้เห็นภาพชัดมากคือคนซื้อดอกไม้ในราคาที่เป็นระดับแบบหลายแสนบาทเพราะหวังว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะขายต่อในราคาที่แพงมากขึ้นนะไอ้คนถัดไปที่มาซื้อก็บ้าจี้ตามนะครับบอกว่าก็เดี๋ยวจะไปขายหลักล้านน่ะนะครับก็จะเป็นแบบนั้นซึ่งพอมันเกิดแบบนั้นเนี่ยเป็นจุดที่อันตรายแบบสุดๆนั่นคือ pattern ที่หนึ่ง ความมั่นใจที่เกินเหตุของนักลงทุน pattern ที่สองนะที่มักจะเจอคือความล้มเหลวของกฎระเบียบ ของหน่วยงานกำกับดูแลนี่แหละนะที่อาจจะเข้ามาล่าช้าหรืออาจจะไม่กล้าที่จะเข้ามาควบคุมแล้วอันนี้มีตัวอย่างเหมือนกันนะครับเช่นวิกฤตหนึ่งเก้าสองเก้าคือรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็มีการปล่อยให้ตลาดมีการเก็งกำไรหนักมากจนแบบสุดท้ายแล้วก็ตลาดก็พัง แล้วก็ไม่มีกรอบในการเข้ามาควบคุมเลยแต่ซึ่งหลายต่อหลายครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นภาพแบบนั้นแต่ว่าระยะหลังเนี่ยทางฝั่งอเมริกาก็มีการปรับแก้กฎหมายนู่นนี่นั่นให้มีความเข้มงวดมากขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะ action เร็วขึ้นอย่างประมาณสักปีที่แล้วใช่ไหมครับที่มันมีแบงก์ล้มเขาก็ action แบบปุ๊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 บหายเลยแล้วก็เป็น V shape กลับขึ้นมาเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับอันนี้เป็น pattern ที่สองที่เราต้องตามกัน pattern ที่สามคือมันจะมีนวัตกรรมทางการเงินที่ คนไม่ค่อยเข้าใจ นะครับ เช่น ผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ๆที่มันอาจจะเริ่มมีความซับซ้อนละนะถ้าเป็นฝั่งของตัว subprime มันก็จะมี mortgage backed security ใช่ไหมครับนะที่มีการ bundle นะครับหรือว่าไปมัดรวมรวมกันอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาเอาสินเชื่อตรงนี้เอาไปขายให้กับนักลงทุนนักลงทุนก็เข้ามาลงทุนแต่สุดท้ายตัวบ้านปั๊บประชาชนคนอเมริกันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จ่ายไหวมันก็ล้มเป็นโดมิโนมาเป็นทอดๆคือถ้ามัน ถ้ามันซับซ้อนเกินไป นะมันก็จะมีความยากแล้วนะว่าเราไม่รู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วระเบิดมันจะไปอยู่ที่ตรงไหนระเบิดเวลามันอาจจะอยู่ที่อีกอีกสายหนึ่งก็ได้โดยที่เราอาจจะไม่ได้ลงทุนในสิ่งนั้นนะเราอาจจะลงทุนอีกสิ่งหนึ่งซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นอันนี้เลยทำให้เราอาจจะพลาดได้นะครับแล้วก็หนึ่งเก้าแปดเจ็ดก็มีเหมือนกันมันมีเรื่องของการประกัน portfolio ที่เขามีการสร้างตัวระบบอัตโนมัตินะครับขายหุ้นแบบต่อเนื่องเลยทำให้ตลาดเนี่ยล่มเลยนะครับกลายเป็น Black Monday อยู่เหมือนกันนะครับในช่วงหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับ pattern ที่สี่คือการสะสมหนี้ที่เกินตัว คือนักลงทุนเนี่ยมีการใช้เงินกู้ที่มันเกิน แล้วก็เอาไปเก็งกำไร แต่ถ้ากู้เพื่อที่จะเอาไปลงทุน อ่า สมมติกู้มาเพื่อทำธุรกิจต่างๆ อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ถ้ากู้มาเพื่อเก็งกำไรนี่เป็นจุดที่อันตรายมากๆ Hamburger Crisis ปี สองพันแปด อันนั้นใช่นะ แล้วก็รวมไปถึง อ่า ตัวพวกสินเชื่อซับไพรม์ ซี ดี โอ ถ้ามีความซับซ้อนมากๆด้วยนะครับ อ่า แล้วก็หนี้ครัวเรือนเนี่ยก็ถือว่าสูงมากๆนะครับ ก็เลยทำให้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็เลยจะพังลงมา แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าณนาทีนี้นะครับ ทั้งระดับประเทศ ระดับรัฐบาล ระดับภาคเอกชน ระดับประชาชนตอนนี้เงินตึงมือหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการกู้หนี้ยืมสินที่แบบถือว่าหนักมากๆ ที่มันแบบเยอะอะนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะถือว่าเข้าเกณฑ์แล้วหรือเปล่าว่าหนี้มันอาจจะเริ่มเกินตัว ฉะนั้นนี่คือสัญญาณนะครับที่เราอาจจะต้องเฝ้าติดตามนะครับว่าณนาทีที่เราอยู่ในแต่ละช่วงเนี่ยนะ ตอนนี้มันอยู่ในสภาวะที่ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนก่อนที่จะตลาดจะพังมาจริงหรือไม่
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจด้วยปรัชญาของชายเดินดินที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้